พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังว่า เพิ่นยังว่าไผว่าเมืองอีสานแรงกระจูงแขนเพิ่นมาเบิ่งครับพี่น้อง ไผว่าเมืองอีสานแรงกระจูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง ฝนตกชูมือชูมือเอารถมันสิแรงมันจังไดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวจัดให้นะครับสวยกันยิ่งใจขอบคุณรางวัลน้ำใจหนึ่งร้อยบาทด้วย อาจารย์อ้วนลงเหลงนะครับ
สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับ ร้านลูกโดดซาวด์นะครับ วันนี้มี power แท่นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มานำเสนอนะครับ กับรุ่น แอล ดี เจ็ดพันสอง Pro นะครับ body ใหม่นะครับ รูปแบบหน้าใหม่นะครับ เป็นขนาดของ ห้า นิ้วนะครับ ความยาว สามสิบห้า นิ้วนะครับ โลโก้ลูกโดดซาวด์นะครับ โลโก้รุ่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น โลโก้ ตัวใหม่นะครับ แอล ดี เอส นะครับ ตัวนี้ก็ลูกโดดซาวด์นะครับ มาดูสเปคภายในนะครับ ตัวนี้ลงให้เป็นหม้อแปลง อี ไอ นะครับ เป็นหม้อแปลงแบบ อี ไอ นะครับ ถ้าลูกละ ห้าสิบ แอมป์นะครับ สองลูก ลงให้สองลูกเลยนะครับ เหลือๆแน่นอนนะครับสำหรับแท่นนี้นะครับกำลังเหลือๆนะครับ capa นะครับ หนึ่งหมื่นไมโครร้อยโวลต์นะครับ ลงให้ สิบหก ลูกนะครับ ขนานกันนะครับ พ่วงกัน ทรานซิสเตอร์ output ฝั่งละ สิบสี่ สิบสี่ นะครับ เป็น ยี่สิบแปด คู่นะครับ บวก สิบสี่ ลบ สิบสี่ นะครับ ข้างหนึ่งก็ ยี่สิบแปด คู่นะครับ ชุดป้องกันลำโพงนะครับ ใช้ delay ฝั่งละ สอง ตัวนะครับ ขนานกันนะครับ balance input แบบ parallel นะครับ ไดจะเป็น สาม ชั้นนะครับ ไดจะเป็นสามชั้น คู่หน้าจะ จะจะอยู่ด้วยกันนะครับ คู่หลังจะแยกต่างหาก ตัวนี้นะครับ สเปคขับ ยี่สิบสี่ นิ้วข้างละ สอง ดอกได้นะครับ อิ่มๆนะครับ รับประกันอิ่มๆเลยนะครับ สิบแปด นิ้ว ไว้ห้าข้างละ สามถึงสี่ ดอกได้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ห้าข้างละ สามถึงสี่ ดอกได้นะครับ แต่ กำลังเต็มๆข้างละ สาม ดีกว่านะครับ ไว้ห้าไว้หกไว้เจ็ดได้นะครับ ตัวนี้ครับ ไว้ เจ็ดจุดห้า ได้นะครับ สไตล์ เอ บี Bit นะครับ วัตต์ไม่ได้แรง วัตต์ไม่ได้เยอะนะครับ เอ บี Bit ไม่ได้ ไม่ได้วัตต์เยอะเหมือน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 มันคลาสอื่นนะครับ เหมือนพวก class D พวก class ที ดี อย่างนี้ครับ แต่เขาก็มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ระหว่าง class D เอ้ย class เอ บี นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น เอ บี Bit นะครับ เขาจะมีเอกลักษณ์ของ เอกลักษณ์เสียงของเขานะครับ ให้ลูกเบสที่ โทนหนาๆใหญ่ๆนะครับ เบสลึกๆลงต่ำๆนะครับ ก็ ทางร้านก็ยังเลือกใช้ที่จะประกอบ เอ บี อยู่นะครับ โอเคนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สินค้ามีประกันนะครับ พังซ่อมฟรีนะครับ ท่านนี้จะไปอยู่ที่ปักธงชัยนะครับ จังหวัดโคราชเดี๋ยวมาลองฟังตรงโทนเสียงดูนะครับ
ความสุขสนุกขึ้นกับ สำหรับผลงานเพลงสวยขยี้ใจด้วยจัดให้กันแล้วกันนะฮะ หลากหลายผลงานเพลงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ผมยังไม่ได้ตั้งไฟวิ่งนะครับ มา test เสียงก่อน
ขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันนะ
ดู step ไฟวิ่งนะครับ
เฮ้ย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  พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังมา เพิ่นยังมาไผมาเมืองอีสานแรงก็จูงแขนเพิ่นมาเบิ่งครับพี่น้อง ไผมาเมืองอีสานแรงก็จูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง ฝนตกชูมือชูมือเอารถมันสิแรงมันจังไดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวจะให้นะจ๊ะสวยขยี้ใจขอบคุณรางวัลน้ำใจหนึ่งร้อยบาทด้วย
โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านลูกโดดซาวนะครับอยู่ที่อำเภอซับใหญ่นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับมีหลายรุ่นหลายราคาให้ ให้ท่านเลือกใช้ได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ แปดพันเก้าร้อย นะครับถึงราคาสูงสุด หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวท็อปในรุ่นสอง Channel แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ โอเคนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่อง YouTube ทาง Facebook นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับหนึ่ง สอง เก้า ห้า สาม แปด สาม Facebook ก็บุญเหลือพรสันเทีย แล้วก็ลูกโดดซาวนะครับมีสองเฟซนะครับช่อง YouTube ก็ลูกโดดซาว TikTok ก็ลูกโดดซาวนะครับโอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ